มาเจอคุณแม่ต่อดีนะครับ ก็เลยขอแถมตั้ง3ตัวเราก็เลยให้นะครับ ถ้าไม่ใช่คุณแม่เราก็ไม่ให้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อเป็ดกับผมแล้วอยากได้แถมเยอะต้องให้คนแก่แบบนี้นะครับ <laughs> มาติมาบ่นผมนะครับ แล้วผมแถมให้เยอะๆเลยถือใจว่าแม่ ถือใจว่าครับ
ถือแกจ้า
<laughs> นี่นะครับนี่นะครับเริ่มไหมเลย ประมาณส่งเป็ดที่เอ้ยเดี๋ยวปีกตัวลังฮะ ที่ยางตลาดนะครับ กากีแคมเบลขนมันดำก็คือเป็ดสาวคุณแม่ เดี๋ยวมันก็จะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะเริ่มไอ้นั่นออกเอง นี่แหละครับคุณแม่เป็ดสาวอ่ะมันเดี๋ยวน้องขาครับ ขาตัวนี้ว่าในเขา เดี๋ยวหักขึ้นมา บ้านยังก่อนแม่บ้านยังก่อน
บ้านน้องไม่ฮี
บ้านหนองแวงฮี ตำบลคลองขามดิแม่อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ หมู่ที่11นะครับ ท่านใดที่ เป็น FC ผมและอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็อยากได้ไข่เป็ด แถวๆตำบล คลองขามก็โทรเข้ามานะครับ ที่เดี๋ยวผมจะขอเบอร์ลูกค้าให้นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าปล่อยเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ลูกค้าให้นะครับ ก็ถือว่า นี่นะครับ โอเคนะครับ สวยดีนะครับ อันที่สนใจก็โทรเข้ามาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอเบอร์ให้ผมถ้าเกิดสนใจเป็ดสาวก็โทรมาที่ผม 0872282121 นะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาไว้นี่หรือจะเอาไปปล่อยทงครับ
โอ้
เอาไว้ทงดีนะ
ย่ำก็แรงเอาไว้นี่จ้าย่ำหมูเข้าจังเสียออก
เอา มันไกลวะ เอาใส่รถไปบ่
กะ บ่แล้วก็ไล่เดี๋ยว กี่เคยเลี้ยงอยู่แต่เลี้ยงไล่
ครับ
แต่กี่เลี้ยงผู้เลี้ยงเจอเลี้ยงก็เว้นไปหากินค่อย
ครับผม นี่นะครับ
โอ้ย
กินมีเจ้า
เดี๋ยวแม่ เอาตายทำตัวนี้
นั่น
ได้แถมหน่อยแล้วได้แถมไอ้ไปเอา46
ว่าไว้
มันอะไรนั่นแม่ ตอนเขาไล่จับมั้ง รถนี่นะครับ ไม่มีปีกหักขาหัก ผมไป ขอเบอร์นะ อะไรที่สนใจไข่เป็ดก็โทรเข้ามานะครับ
091
091
840
840
4001
4001 นะครับ
โอ้ยกันมันตายอีกนี่ข่อยโทษเจ้าเมาขึ้นเด้อนี่
ได้เลยแม่
พี่การออกไปแม่
เอาอันนี้แล้วแม่ตัวยันตัวน่ากลัว
ที่ได้ฟังให้มึง
นี่แหละคือตัวตะยัน ก็เวลา ใครอ่ะจะให้หมามาเรียนรอบขังนะครับ มันนี่ใครหดดิ นี่นะครับ อะไรที่สนใจไข่เป็ดก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ลูกค้าให้ไว้นะครับ นี่นะครับ เรา มาส่งให้ลูกค้าที่ยางตลาดนะครับก็ถือว่าโอเคดีนะครับ กำลังสวยนะครับ กำลังงามเลยนะครับ ตำบลคลองขามนะครับ อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับสวยๆผลเริ่มกำลัง เริ่มโอเคนะครับกำลังเริ่ม ไข่ร่วงนะครับ นี่นะครับเป็ดสาวแท้100%นะครับที่เรามาขายเราไม่ได้มีเป็ดอะไรนะเป็ดแก่หรือเป็ดอะไรมานะครับ นี่แหละเป็ดสาวแท้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมทำไว้สั้นๆเนาะไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ